อาสาสมัครกู้ภัยอุทัยธานี จุดประจำอำเภอลานสักเขาหาทุนซื้ออุปกรณ์ช่วยเหลือด้านกู้ภัย ด้วยนวัตกรรมใหม่ๆด้วยการตั้งแผงขายไข่
ค่ะยังไงคะ
แล้วก็แถมด้วยการร้องเพลงเรียกลูกค้าด้วยนะคะก็บอกวิธีนี้เนี่ยได้รับความสนอกสนใจจากประชาชนที่ผ่านไปผ่านมาได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว
อืม
เพราะนอกจากจะได้ไข่มารับประทานแล้วเนี่ยยังได้บุญอีกด้วย
ค่ะ
นี่แหละค่ะลีลาการร้องเพลงของกู้ภัยเนี่ยนะคะ เจ้าหน้าที่อาสาสมัครหญิงของมูลนิธิกู้ภัยอุทัยธานี ประจำจุดลานสักนะคะ ได้ร้องเพลงเรียกลูกค้าที่หน้าแผงขายไข่บริเวณหน้าศูนย์กู้ภัยจุดลานสัก ซึ่งเป็นช่วงเวลาหลังการปฏิบัติหน้าที่ด้านการช่วยเหลือสังคม การตั้งแผงขายไข่นี้นะคะเป็นความคิดของนายประสูติภูลสุขเสริมค่ะ ซึ่งเป็นหัวหน้าทีมอาสาสมัครมูลนิธิกู้ภัยประจำจุดลานสักที่ต้องการหาเงินสมทบทุนซื้ออุปกรณ์กู้ภัยทางถนน โดยเฉพาะอุปกรณ์ตัดทางที่มีราคาแพงกว่า 150,000 บาท เนื่องจากอุปกรณ์ชนิดนี้มีความจำเป็นในการช่วยเหลือชีวิตคน เมื่อเกิดอุบัติเหตุและมีผู้บาดเจ็บติดอยู่ภายใน เพื่อที่จะช่วยนำผู้บาดเจ็บออกมาจากซากรถอย่างนี้เนี่ยนะคะ แล้วก็นำส่งโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดค่ะ
โดยเสียงเพลงและการประชาสัมพันธ์บอกเล่าวัตถุประสงค์ของการขายไข่เพื่อนำกำไรไปทำประโยชน์ ก็ทำให้แผงไข่แผงนี้ได้รับความสนใจจากประชาชนที่มาจับจ่ายใช้สอยในตลาดนัดได้เป็นอย่างดีเลยนะคะหลายคนแวะเข้ามาอุดหนุน
ค่ะ อืม
พวกเขาบอกว่าอยากจะมีส่วนร่วมช่วยเหลือทุกชีวิตที่ประสบอุบัติเหตุ และนอกจากจะได้ร่วมทำบุญแล้วนะคะ ก็ยังได้ซื้อไข่ในราคาถูกไปรับประทานด้วยค่ะ ส่วนไข่ที่นำมาวางแผงขายได้รับมาจากเจ้าของกิจการ
ค่ะ
ร้านไข่วงสุวรรณในอำเภอลานสักนะคะ
อืม
ที่นำไข่มาวางจำหน่ายให้ก่อน เมื่อจำหน่ายไข่ได้แล้ว ก็หักส่วนกำไรให้เป็นรายได้ในการระดมทุนไปจัดซื้ออุปกรณ์กู้ภัยทางถนนนั่นเองค่ะ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความร่วมมือร่วมใจอีกรูปแบบหนึ่งทางกู้ภัย
ค่ะ
รวมไปถึงทางร้านเอกชนนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ได้มีการนำนวัตกรรมแบบนี้นะคะ
อืม
มีการร้องเพลง ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรูปแบบที่
ใช่ค่ะ
ทำให้ประชาชนเนี่ยสนใจและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็สามารถทำบุญได้อีกด้วยที่เรียนไปค่ะ
ใช่ค่ะและ
วันนี้